ไข่เจียวกุ้งสดของเลอีค่ะ
Ba, mom, ma, mama,
มองกล้องเหรอลูก
done.
สวัสดีที่โตเกียวเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะหม่าม้าจะพาไปเที่ยวซุปเปอร์มาร์เก็ตในโตเกียวค่ะ ซึ่งซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ข้างล่างใต้ห้างสรรพสินค้าดังนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่แพงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดนะคะ พวกอาหารทะเลนะคะ หรือว่าซาชิมินะคะ แล้วก็พวกหมูพวกอาหารแช่แข็งของเขาที่นี่เนี่ยคุณภาพดีมากๆ แล้วก็ราคาเป็นกันเองมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งเมนูวันนี้นะคะมาม่าจะทำมะกุโระสเกด้งค่ะ วันนี้เป็นช่วงมาม่าเข้าครัวนะคะ เป็นช่วงที่ทุกคนอาจจะรอคอยนะคะ ก็ มะกุโระสเกด้งเนี่ยนะคะ เป็นเมนูที่ป๊าป๊าชอบมากๆเลยล่ะค่ะ เรียกภาษาไทยหรือจะแปลง่ายๆ ก็คือปลามะกุโระดองซีอิ๊วญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปตามกันไปดูกันนะคะว่าที่ห้างสรรพสินค้าที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มาม่าจะไปเนี่ยมันมีของเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ อาหารราคาไม่แพงอย่างที่คิดจริงๆค่ะ ตามมาม่าไปเลยค่ะ ตอนนี้มาม่าก็ถึงห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วตอนนี้อยู่ชั้นใต้ดินนะคะ อยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เราไปดูกันว่ามีของสดแล้วก็ราคาเป็นมิตรเหมือนที่มาม่าพูดหรือเปล่าค่ะ ไปดูกันเลย เป็นห้างค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ที่นี่เนี่ยอย่างที่หม่าม้าบอกนะคะ เขาจะมีของสด เป็นพวก หมูเนื้อแล้วก็พวกอาหารทะเลแล้วก็ปลา ซาชิมิอะไรพวกนี้นะคะ ของเขาสดมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ราคาก็ ไม่แพงมากเท่าไหร่นะคะ พอที่จะ จับต้องได้นะคะ ผู้ชมอันนี้เป็นเนื้อม้านะ เนื้อม้าซาชิมิกินดิบได้เลยนะคะ แต่ว่าหม่าม้าคงไม่ไหวอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อม้าเหมือนกันนะคะผู้ชม เนื้อม้าซาชิมิ เห็นไหม เขาเขียนว่าเป็น เนื้อม้านะคะ ทานดิบหมดเลย แต่ว่า หม่าม้าทานไม่ได้ <laughs> ใครทานได้ คอมเมนต์ใต้ วิดีโอนี้มาด้วยนะคะ อันนี้เป็นตับดิบ ตับที่สามารถกินเป็นแบบซาซิมิได้นะคะ เป็นตับม้านะคะคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นเซตของม้าหมดเลย ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นซาชิมินะคะ สดมากๆเลยอะค่ะ กล่องนี้ก็ประมาณ300บาท 300กว่าบาทนะคะ 300นิดๆโซนเมื่อกี้นะคะจะเป็นโซนของปลาซาชิมิทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยววันมาจะมาดู มาม่าอยากได้ปลามากุโระค่ะ วันนี้จะไปทำ มากุโระสเกด้งนะคะ หรือว่ามากุโระดองซีอิ๊วญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาม่ามาหาวัตถุดิบก่อนนะคะ มาหาดูปลามากุโระก่อนนะคะ ว่าราคาประมาณไหนพอจะซื้อไหวไหม อันนี้จะเป็นไข่ปลา ก็79 กรัมนะคะ ประมาณ300กว่าบาท 300 นิดๆเหมือนกันค่ะ ก็แล้วเขาจะขายขึ้นอยู่กับน้ำหนักของแต่ละ กล่องนะคะ เขาขายอยู่ที่100 กรัม 1 ขีด 300 กว่าบาทนะคะ คิดเป็นเงินบาท คุณผู้ชมดูเซตนี้สิ เซตนี้ฮารุฮาราหรูหราอลังการมากเลยค่ะคุณผู้ชม เจอแล้วค่ะคุณผู้ชม เป็นปลามากุโระสีแดงนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้หั่นให้ เขาขายอยู่ที่1ขีดนะคะ ประมาณ200กว่าบาทต่อ1ขีดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาม่าจะซื้อที่เขาหั่นไปละ หั่นให้แล้วดีกว่าเป็นแบบอย่างนี้นะคะ เป็นแท่งๆ เป็นก้อนๆ มาม่าได้ปลามากุโระมาแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นปลาที่เขาแบบหั่นมาให้แล้วนะ จริงๆแล้วมันต้องหั่นบางๆนะ แล้วก็แช่ ไอ ซอสญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าที่มาม่าซื้อมามันหั่นสำเร็จ แล้วเขาหั่นเป็นก้อนลูกเต๋าสี่เหลี่ยม แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรากินได้เราแช่ได้ เพราะว่า มันก็แช่เหมือนกัน แล้วก็ให้ความลิ้นสัมผัสเนี่ยแตกต่างกัน อาจจะเป็นลูกเต๋าชิ้นใหญ่ๆ อาจจะเคี้ยวอร่อยดีด้วย <laughs> ตรงนี้เป็นโซนอาหารแช่แข็งค่ะคุณผู้ชม จะเป็นปลา แซลมอนนะคะ แซลมอนย่าง แล้วก็จะมีปลา ไหลญี่ปุ่นนะคะ อันนี้จะเป็น ปูยักษ์นะคะ เป็นแช่แข็งเหมือนกันนะคะ เป็นห้าง เป็นห้างสรรพสินค้า เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะคะ กว้างมากเลย ตรงนี้นะคะ เป็นฟลอร์ของชั้นใต้ดินเกือบจะทั้งหมด ไม่เกือบจะทั้งหมดหรอก แต่ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม มีของหลากหลายให้เลือกเยอะมากๆเลย ตรงนี้จะเป็นโซนหอย อันนี้จะเป็นหอยเชลล์นะคะ หอยเชลล์ นี่จะเป็นเหมือนหอยหวานบ้านเราหรือเปล่าอ่ะ มาไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่พวกสาหร่ายนะคะ สาหร่ายทั้งหมดเลย หอยเชลล์ยักษ์ ใหญ่มากเลยดูสิคุณผู้ชม เท่าฝ่ามือหม่าม้าเลย <laughs> ใหญ่มากๆ เป็นหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะ อันนี้เขาขายแพ็คหนึ่งเนี่ยเขาขายอยู่ที่200ประมาณ250 บาท เนี่ย1แพ็ค มีสองหนวดเนี่ยค่ะ250 บาทโซนข้างในตรงนี้นะคะเขาจะมีพนักงานที่คอยหั่นให้เราได้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีแบบว่าให้หั่นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เราสามารถเลือกเองได้ว่าจะหั่นลักษณะยังไงนะคะ แล้วก็ยื่นให้เขาหั่นให้เลยค่ะ จะหั่นแบบว่ากินเป็นซาชิมิ หรือว่าจะหั่นแบบเอาไปทำซุป เอาไปทอด เอาไปอย่างเงี้ยนะคะ สามารถจะแจ้งเขาได้เขาจะทำให้เราได้เลยทันทีค่ะ นี่มันจะทำไข่เจียวกุ้งให้น้องเลอีดีกว่าค่ะ เอาแพ็คนี้ดีกว่ามันลด 30% ไปดูโซนผักกับผลไม้กันดีกว่าค่ะ มะพร้าวที่นี่นะคะ ขายลูกละประมาณ100 120 130 บาท ลูกหนึ่งเนี่ยนะคะ แล้วก็มี นี่ มีมะละกอด้วยนะคะ แต่เป็นมะละกอสุกขายอยู่ที่120เหมือนกันมะละกอสุกอะคุณผู้ชมดูสิ คือแบบบ้านเรานี่ก็คือแบบดกมากแล้วกินทิ้งกินขว้างได้ที่นี่นี่มีเงินเป็นราคามากๆเลยนะคะ มาเจอทุเรียนด้วยค่ะคุณผู้ชมเขาขายลูกนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,600 บาทนะคะ หนักเหมือนกัน ลูกนี้นะ 1,600 บาทคุณผู้ชม ผลไม้ที่มาจากเมืองไทยนะคะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะมีราคาแพงมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีค่านำเข้า มันมีการนำเข้ามานะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยล่ะค่ะ ต้นผักกันบ้างดีกว่าค่ะ ผักที่นี่เขาก็สดแล้วก็ ปลอดภัยปลอดสารพิษนะคะ เขา สดมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ ราคาก็ไม่แพงมากจับต้องได้นะคะ ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเขาจะบอกความอร่อยระดับความอร่อยนะคะ ของขีดว่า ขีดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คืออร่อย เบอร์5นี้ก็คืออร่อยนะคะ อันนี้ธรรมดา อันนี้อร่อยที่สุด อันนี้เบอร์5ก็คือความอร่อย เดี๋ยววันนี้มาจะเอา มะเขือเทศไปนะคะ มะเขือเทศถุงนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ150 บาท 150 บาทค่ะคุณผู้ชม 1ถุง เดี๋ยวมาจะเอาไปด้วยค่ะ เอาผักไปด้วย เดี๋ยวมาเจ้าหมู3ชั้นไปด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นโซนขนมปังนะคะ เดี๋ยวมาจะเอาขนมปังไปด้วยค่ะ ขนมปังเนี่ยค่อนข้างจะโล่งมากเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม เราอาจจะมาช้าไปหน่อยนะคะ ขนมปังเนี่ยค่อนข้างจะ โล่งตรงเชลฟ์ อันนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตแท่งแบบนี้นะคะ นี่อันนี้อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ที่บ้านเราชอบทานกัน เอาเป็น อันนี้ดีกว่า เป็นขนมปังแล้วก็สอดไส้ช็อกโกแลตนะคะ ตอนนี้นะคะหม่าม่าก็ได้ซื้อของที่อยากได้ครบเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปชำระเงินกันเลยดีกว่าค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหม่าม่าซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวคราวหน้าหม่าม่าจะพาทัวร์ รอบๆทั่วๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชำระเงินแล้วเดี๋ยวเรารีบไปทำกับข้าวกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็รอต่อแถวอยู่นะคะ เพื่อที่จะชำระเงิน ตอนนี้นะคะหม่าม่าก็ได้ซื้อของเรียบร้อยแล้ว ซื้อของที่หม่าม่าอยากได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปบ้านแล้วไปทำกับข้าวกันเนี่ยนะคะ ห้างที่หม่าม่าบอก มันจะอยู่ชั้นใต้ดินของ ไม่ใช่ห้างสิ ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่หม่าม่าเข้าเมื่อกี้นะคะ ชื่อว่า ยาโอโกะนะคะ ยาโอโกะซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะอยู่ข้างล่างใต้ห้างสรรพสินค้า ของที่นี่เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าค่ะคุณผู้ชมจะอยู่ข้างบน ตรงนี้ก็คือห้างสรรพสินค้าทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราเข้าไปข้างใน แต่ว่าหม่าม่าไม่ได้เข้าไปข้างในหม่าม่าก็ลงชั้นใต้ดินตรงนี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปข้างในก็สามารถที่จะลงบันไดเลื่อน แล้วก็ มาที่ห้างสรรพสินค้า มาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเมื่อกี้ได้เลยค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวไปเข้าครัวกันค่ะ ตอนหม่าม่าเข้าครัวค่ะ เป็นครั้งแรกที่หม่าม่าทำคลิปเข้าครัวนะคะ ไปค่ะ ไปทำอาหารกัน ตอนนี้หม่าม่าก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหม่าม่าจะเริ่มทำน้ำซอสซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ที่เอาไว้หมักปลามะกุโระ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นปลามะกุโระที่หม่าม้าซื้อมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่หม่าม้าบอกว่าจริงๆแล้วมันต้องเป็นแผ่นบางๆใช่ไหมคะ เวลาเราแช่ ซีอิ๊วญี่ปุ่นที่เราแช่เนี่ยมันจะซึมเข้าไปแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าหม่าม้าซื้อที่เป็นแบบสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเขาหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหม่าม้าทำได้ เพราะว่า มันก็จะมีความลิ้นสัมผัสก็จะมีความแตกต่างกันออกไป อร่อยเหมือนกันค่ะ ในส่วนของน้ำดองน้ำซีอิ๊วดองที่เราจะเอาไว้ดองปลามะกุโระของเรานะคะ ก็มีแค่ 5 อย่างเองค่ะคุณผู้ชมง่ายๆมากๆเลยนะคะ ก็จะมีมิรินนี่นะคะมิริน แล้วก็มี สาเกที่เป็นเหล้าญี่ปุ่น เป็นเหล้าที่เอาไว้ผสมอาหารใส่อาหารโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็มีโชยุนะคะแล้วก็มี ผงปรุงรสที่เป็นรสไก่นะคะ หรือใครจะใส่รสปลาก็ได้นะคะ อันนี้แบบนี้นะคะ เป็นผงปรุงรสของญี่ปุ่น แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะขอทำน้ำดองไว้ก่อนน้ำซอสไว้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยใส่ลงไปในหม้อก่อนเพื่อที่จะ ทำให้มันร้อนแล้วก็ทำให้ ตัวแอลกอฮอล์ที่เป็นเหล้าเนี่ยมันระเหยก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพักให้มันเย็นแล้วหลังจากนั้นเราถึงจะเอาปลามะกุโระแช่ลงไปแล้วก็ใส่ในตู้เย็นเท่านั้นเองค่ะ เรียบร้อยง่ายมากๆด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำซอสซีอิ๊วญี่ปุ่นง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ <laughs> ถ้าเรารู้วิธีทำแล้วก็รู้สูตรง่ายมากๆเลยละค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นหม่าม้าจะเอาไปแช่ในปลามะกุโระที่เราซื้อมาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็แช่ตู้เย็นทิ้งไว้สักประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็เอามาใส่ไว้ที่หน้าข้าวแล้วก็ตกแต่งได้เลยค่ะ และเดี๋ยวนะคะหม่าม้าจะ ทำ ข้าวไข่เจียวกุ้งให้น้องเลอีนะคะ กุ้งที่เราซื้อมาเมื่อสักครู่นี้นี่ เดี๋ยวจะทำข้าวไข่เจียวกุ้งนะคะ ก็เป็นไข่คนใส่กุ้งอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวมาจะทำซุป เป็นอาหารเหนือนะคะ เขาเรียกว่า ผักกาดจอนะคะ ก็มาซื้อผักกาดกวางตุ้งมานี่นะคะ ซื้อผักกาดกวางตุ้งมา แล้วก็ซื้อหมูสามชั้นมาเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ หมูสามชั้นที่มาซื้อมาก็จะเป็น นี่เลยหมูสามชั้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาม่าจะทำซุป เป็นแยกไว้นะคะ ก็เป็นผักกาดจอ ชามหนึ่งแล้วก็เป็นซุปที่เป็นซุปน้ำผักกาดเนี่ยนะคะ ซุปหนึ่งให้คุณพ่อให้ป๊าป๊ากับให้น้องละอีแล้วก็ส่วนมาก็จะเป็นผักกาดจอนะคะ เมนูวันนี้ก็จะมีมะกุโระเกด้งนะคะแล้วก็ผักกาดจออาหารเหนือผสมผสานกันค่ะ <laughs> ผสมผสานกับอาหารญี่ปุ่นเราก็จะมีไข่เจียวกุ้งของน้องเลอีนะคะ เดี๋ยวมาขอตัวไปทำอาหารก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในมื้อเย็นค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำซอสของเราก็เย็นแล้วนะคะหม่าม่าก็จะเอา ปลามะกุโระที่เราซื้อมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แช่ลงไปเลย ดองลงไปเลยค่ะ ดองลงไปในน้ำ ซอสที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ไข่คนกุ้ง ไข่คนกุ้งสดของน้องเลอีค่ะ <laughs> ไข่เจียวกุ้งสดของเลอีค่ะลูก ฮะ อะ ไข่เจียวกุ้งสดของเลอีค่ะ
<laughs>
เอาใหม่สิลูก ไข่เจียวกุ้งสดของเลอีค่ะ สาหร่ายลองอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะมาจะเอาไข่นะคะ ใส่ลงไป1ฟองเลย แบบนี้นะคะเราก็ จากนั้นนะคะน้ำ ซอส ที่เราทำไว้นะคะ มันก็จะเอามาราด แบบนี้อีกทีหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ปลา มะกุโรด้ง ของป๊าป๊าค่ะ เสร็จแล้วนี่จะกินเหรอคะลูก ค่ะ <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> อร่อยไหมคะลูก
อร่อย
อร่อย โอ้ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเหรอลูก ไม่ร้อนค่ะ พูดเพราะๆลูก
ไม่ร้อนค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นซุปผักกาดจอนะคะ ซุปที่หม่ามาทำบอกเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าแยกหม้อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวหม่ามาจะใส่ กะปิแล้วก็ใส่ น้ำมะขามนะคะ เป็นผักกาดจอแบบทางเหนือนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำซุปเปล่าๆเดี๋ยวหม่ามาจะตักให้ ลูกกับป๊าป๊ากินนะคะ กับให้น้องลีอีกินก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลามะกุโรสเคด้งนะคะ แล้วก็น้ำซุปที่มาทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ร้อน
ร้อนเหรอคะลูก ร้อน
ป๊าป๊ามัมมา มัมมา
มองกล้องเหรอลูก
มาจอน
<laughs> อร่อยไหมคะลูก
อร่อย
อร่อยค่ะ ป๊าป๊ากำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ ถ่ายรูปอาหารอยู่ ป๊าป๊ากำลังถ่ายรูปอาหารอยู่ <laughs>
น่ารัก
อะไรนะลูกลีน่ารักเหรอ เหรอ คลิปนี้นะคะหม่าม้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก สวัสดีค่ะ <laughs> หลีชอบกินน้ำซุปหลีชอบกินซุปผักมากเลยค่ะ อ๋อ เก่ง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  <laughs> หลีชอบกินซุปผักมากเลยลูก เดี๋ยวมาเอาซุปผักให้อีกนะคะ หลีชอบกินซุปผักมากเลย มาตักผักกินใหม่สิลูก
อืม
อ๋อ
อืม
อ๋อชอบกินซุปผักอร่อ
อืม อืมอร่อย
ย <laughs> อร่อยอร่อยอร่อยเก่ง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  อืม อืมโอ้เก่งจังเลย